ขนมเปี๊ยะไก่หยอง M&D กินกับอะไรเข้าที่สุด กินแบบเปล่าๆก่อนนะครับ แกะออกมาเนี่ยกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนเลยครับ และคือแป้งเขาบางและไส้ไก่หยองมาแน่นๆแบบนี้เลยครับ ไปครับคำโตๆ อื้อหืออร่อยเลยอะไส้เขามาแน่นๆเต็มๆเหมือนเดิมเลยครับ ลองกินเปี๊ยะไก่หยองกับนมครับ อันนี้ก็เข้าอร่อยเลยอ่ะมีความมันๆของนมเข้ามาด้วย กินกับนมโค้กว่าอยู่ท้องเลยครับ ขนมเปี๊ยะไก่หยองกับน้ำอัดลมครับ อันนี้ก็โอเคครับ อารมณ์แบบกินขนมของว่างอะครับ เปี๊ยะไก่หยองไส้แน่นๆกับน้ำอัดลมซ่าๆเข้ากันสุดๆ ขนมเปี๊ยะไก่หยองกับกาแฟครับ อันนี้คือดี อันนี้ทีเด็ดเลยครับ เปี๊ยะไก่หยองกับกาแฟเนี่ยกินด้วยกันตอนเช้าๆเข้ากันมาก แนะนำเลยครับโค้กสรุปเลยนะครับ ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองเนี่ยกินกับอะไรก็เข้า อร่อยทั้ง 3 อย่างเลยครับ เพื่อนๆไปลองดูนะครับ และเพื่อนๆมีใครเคยกินขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ บ๊ายบาย